พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ เรามาดูก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรกันนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูไว้เป็นแนวทาง อย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะสำหรับใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนช่องด้วยการดูโฆษณาแล้วก็กดสมัครสมาชิกด้วยนะคะ ใครกดสมัครสมาชิกแล้วแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีกันนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลยนะคะ คืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันคิดถึงเธอจังเลย มันเป็นความคิดถึงที่มันเต็มไปด้วยความเศร้า มันความคิดถึงที่ไม่สามารถแสดงออกได้ เพราะตอนนี้เหมือนเธอจะแบบ เลยไปไกลละ เหมือนเธอจะไม่ได้สนใจฉันขนาดนั้นละ เรื่องราวของเราสองคนมันเหมือนมีกำแพง มันเหมือนมีกำแพง มันเหมือนมีอะไรบางอย่าง กั้นอยู่ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเข้าใกล้กันไม่ได้ เข้าใกล้ปุ๊บมันเหมือนไฟอ่ะ มันร้อน มันกระวนกระวาย มันมีปัญหา มันทำให้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่ะ มันเข้าถึงยาก จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของเรามันน่าจะดีกว่านี้เนาะ ฉันเองก็มีความสุขนะเมื่อคิดถึงเธอ ฉันรู้ว่าเธอก็มีความสุขที่ได้คิดถึงกันเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เก็บช่วงเวลาที่มีความสุขนี้ไว้นะ แม้ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่เหมาะสมที่ เราจะมาในเรื่องของความรัก เรายังเป็นแค่เพื่อนกันอยู่ หรือเราอาจจะเป็นได้แค่เพื่อนหรือคนรู้จัก แต่ฉันส่องเธออยู่ตลอดนะ แล้วก็เผือกเรื่องเธอตลอดด้วย แล้วก็คาดหวังว่าในอนาคตเราคงจะได้เป็นแฟนกันในสักวันหนึ่ง ฉันอยากให้เธอรู้ว่าฉันรู้สึกกับเธอมากๆนะ นี่คือข้อความก่อนนอนของเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุดิน กันย์พฤษภมังกรนะคะ อ่าแล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โดดเด่นไปที่ธาตุลม อาจจะเกิดวันจันทร์นะคะ วันอาทิตย์เนาะ วันพุธนะคะ วันพฤหัสนะคะ ตัวอักษรนะคะ ตัวอักษรจะมีตัว G ตัว R ตัว E นะคะ ตัว O นะคะ ตัว S นะคะ ตัว T ตัว A นะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย